บางคนวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะดีลลับหรือไม่ ทำให้ม็อบของคปทหรือของใครต่อใครนะ มันก็ได้แค่นี้
อือฮึ
นะสี่ห้าร้อยคนหรือพันคนอย่างเก่งประมาณนี้ นะจุดติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วแต่จะนิยามกันนะนะ ซึ่งก็คุณสองคนก็อธิบายความไปแล้วว่าจุดติดหมายความว่ายังไง ทำไมเราต้องทำนะนะ เป็นเพราะดีลลับอย่างนี้หรือเปล่าทำให้คนรู้สึกว่ามัน บ้านเมืองนี้น่าเบื่อ ไม่ออกไปแล้ว คุณตั้มผมมีประสบการณ์ม็อบเยอะเนี่ย
<laughs> คือผมว่า
อธิบายความ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าความเหนื่อยล้ากับทางสังคมที่ ที่ที่ เราเจอสภาพการเมืองแบบนี้มานานพอสมควร
หมายถึงผู้คน
ผู้คนเจอสภาพการเมืองและเจอสภาพนักการเมืองปฏิบัติแบบนี้
อืม
แล้วอาจจะมีคำถามกับตัวเองเรื่องของการออกมาเคลื่อนไหวแล้วมันจะมีปลายทางไปสู่อะไร
อืมแต่
ผมว่าสภาพสังคมโดยรวมในการเคลื่อนไหวน่าจะเจอคำถามนี้
อืม อืม
ทำให้มวลชนบางส่วนก็บอกว่า เห็นด้วยนะ ในสิ่งที่คปท.ทำมันต้องทำยอมเหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังไม่ออกมา ออกมาร่วม
อืม
ผมคิดว่าก็เป็นสภาพโดยรวมของของสังคมณปัจจุบัน
ทั้งเหนื่อยล้าแล้วบางคนก็อาจจะมองว่าอันนี้ผมผมไม่ได้ ไม่ได้เป็นวิทยากรเลยนะบางคนก็บอกว่า
เป็นงูเข้าปากหมา
รู้รู้กันอยู่แล้ว
ว่าเป็นยังไง
ใช่
ว่าสุดท้ายเนี่ยจบอย่างนี้
ใช่
ก็เลย เอ้ยออกไปให้เหนื่อยทำไม คุณนัสเสริฐว่าจริงไหม
ก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับมุมมองมุมมองตัวนี้เพราะว่าแม้ในช่วงแรกๆที่ที่เราออกมาเนี่ยในสื่อสังคมโซเชียลเนี่ยก็พูดว่าอย่าออกไปเลย
อืม
เขาเขาดิวดิวลับไปแล้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่า
อืม
มันต้องมีคนที่พูดเรื่องนี้
อืม
ไม่นั้นแล้วสังคมมันก็จะเลยเถิด
โอ้โห
ออกทะเลไป
มันจะไปไกลมากเลยนะ
ถูกต้องฮะก็เลย
อืม
ก็เลยผมก็เลยรู้หมายถึงส่วนตัวนะผมก็เลยก็ก็ในเมื่อมันไม่ไม่มีอะไรจะต้องเสียเราพูดหลักหลักการเราพูดความจริงเราพูดสิ่งที่เกิดขึ้น ใครจะเห็นด้วยกับเราก็มาใครไม่เห็นด้วยอยากจะอยากจะพักอยากจะรอดูเฉยๆก็ก็ถือว่าเป็นวิถีปกติในระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วไง
อืม อืม อืม
คือผมว่าการ ละครบทเนี้ยที่คุณทักษิณมาตั้งแต่ยี่สิบสองเนี่ย ผมว่าหลายท่านรู้ว่าจะจบยังไง
อืม
คปท.เองก็รู้ว่าจะจบยังไง
นี่สู้ทั้งที่รู้นะ
รู้ว่าละครฉากสุดท้ายมันจะจบยังไง
อืม
ยังไงเขาก็ได้รับการโทษ
คือของเราไม่ใช่ละครแต่เขากำลังเล่นละคร
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เรารู้ว่ามันจะจบยังไงเพียงแต่ว่าระหว่างทางที่สู้นี่แหละ ระหว่างทางของการเคลื่อนไหวนี่แหละ
อ่า
มันจะสร้างอะไรให้กับสังคมได้บ้าง
อืม
คือผมว่าวันนี้คปท.ได้เปิดพื้นที่ในการตั้งคำถามเรื่องกระบวนการยุติธรรมไว้กับสังคม
อย่างน้อยก็หลายข้อนะสองสามสี่ข้อ
หลายข้อแล้วก็ ที่สำคัญมันเป็น ป้ายที่ติดหลังคุณทักษิณไปต่อเนื่อง
อืม
ป้ายเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่เกิดความเหลื่อมล้ำมันจะติดหลังคุณทักษิณไปตลอดที่คุณทักษิณยังอยู่และมันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นบาดแผลให้กับพรรคเพื่อไทยรวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งต่อไปในอนาคต ถึงการสร้างความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรม
นี่พ่อแม่รังแกฉันหรือเปล่าเนี่ย
นี่พ่อแม่รังแกลูกนะพ่อแม่รังแกฉัน
อืม คุณอุ๊งอิ๊งนี่จะมีมลทินเรื่องนี้ไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ คุณต้องแบกรับคุณทักษิณทำแต่คุณอุ๊งอิ๊งต้องอธิบายในฐานะที่จะมาเล่นการเมืองต่อไป
จะเป็นนายกคนต่อไป
ใช่ครับ
เหนื่อย
เราเลยบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ต้องสร้างพื้นที่ในการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมไว้เซฟกระบวนการยุติธรรม
อืม นี่ก็
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน